สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่
31 สิงหาคม พระธรรมสดุดี 132 133 134 132 เป็นบทอธิษฐานในการสถาปนาราชวงศ์ของดาวิดผู้ประพันธ์สดุดีได้อธิษฐานขอให้พระเจ้าระลึกถึงพันธสัญญา ที่พระองค์ทรงทำไว้กับเพื่อสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์สืบไปเป็นนิจ133 เป็นบทเพลงถึงความสามัคคีธรรมความช่วยเหลือกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหนวดเคราของอาโรนภาพสวยงามแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์จะบังคับบัญชาพระพรที่นั่นและ134เป็นบทการร้องเรียกให้สรรเสริญพระเจ้าผู้แต่งสดุดีชวนประชากรของพระเจ้าทุกคนให้ร่วมสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความดีงามและความซื่อสัตย์ของพระองค์ชีวิตของเราอาจจะประสบกับช่วงที่ยากลำบากในทุกเวลาจงระลึกไว้เสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ไว้ในใจของเราในโลกของเรานอกจากนี้เรายังสามารถพบการปลอบโยนและความเข้มแข็งในเพลงสดุดีเพื่อเตือนเราถึงความรักและความเสียสละและความซื่อสัตย์ของพระองค์นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ